สำหรับคนที่ติดคำพูดฟุ่มเฟือยพวกคำว่าเอออืมเออครับผมนะครับผมประมาณนี้อะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยนะคะที่ติดคำพูดติดปากอะที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเราเรียกตรงนี้ว่าคำฟุ่มเฟือยนะคะคนที่พูดอะไรแบบนี้มักจะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับความเงียบคืออยากจะ fill up อะอยากจะเติมให้มันเหมือนมีอะไรพูดอะไม่อยากให้บทสนทนามันเงียบแต่จริงๆต้องบอกว่าบทสนทนาที่มีความเงียบที่มีการหยุดหรือเรียกว่า pause ช่วยได้นะคะ วิธีการนะทำแบบนี้เวลาที่เรารู้สึกตัวทันและจับตัวเองได้ทันเวลาที่เราพูดคำว่าเอออืมคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกคำฟุ่มเฟือยพวกนี้เมื่อไหร่ที่เราจับได้ให้เราหยุด แล้วแทนที่คำนี้ด้วยความเงียบคือแทนที่จะพูดคำพูดพวกนี้แล้วคุณเงียบนะบทสนทนาของคุณนะจะเปลี่ยนไปเลยค่ะจะดูมีความมั่นคงมีความมั่นใจและสิ่งที่คุณพูดมัน solid มันแข็งแรงกว่าเยอะเลยลองเปลี่ยนคำฟุ่มเฟือยด้วยการ pause ดูค่ะ